สวัสดีจ้าจอยพารวย Channel นะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์นะคะวันนี้จอยก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรสองเม็ดสองตัวบนล่างแล้วก็สามตัวจะเป็นงวดประจำของวันที่สิบ ยี่สิบเอ็ดเดือนสอง สองห้าหกห้ามาให้ พี พี เอฟ ซี ได้รับชมตามเคยเนาะจ้าผลสรุปหวยลาวพัฒนาเป็นงวดประจำของวันที่สิบแปดเนาะจ้าหกตัวออกศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ก็ลุดไปเนาะจ้า พี พี เอฟ ซี จ้าออกเบิ้ลก็ออกเบิ้ลเหลือเกินเนาะจ้า สำหรับวันที่ยี่สิบเอ็ดจ้าก่อนจะไปรับชมจ้าคำเตือนให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองจ้าสำหรับวันนี้จ้ายี่สิบเอ็ดเดือนสองหวยลาวพัฒนาสูตรสองเม็ดจอยให้เด่น เจ็ด หกลูดจ้าเด่นเจ็ดเด่นหกวิ่งลูดเจ็ดมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดหกหกเจ็ดตัวเดียวกันเด้อจ้าเจ็ดสอง เจ็ดเก้า เจ็ด เก้า เจ็ดสาม เจ็ด สามหกจ้าหกมีหกสอง หกห้า หกแปด หกศูนย์ หกเก้า กันจ้ากันจอยให้เจ็ดเจ็ด กันเบิ้ลเนาะจ้า เจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งจ้าเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดหนึ่งหกหกจ้า หกหกกับหกสี่จ้า สามตัวจ้าสามตัวถ้ามักถ้าชอบคอยตามเนาะจ้าสามตัวมีเก้า เจ็ดหกเจ็ด หก หก สี่ ศูนย์ เจ็ด หก สี่ เก้า หก ศูนย์จ้าตัวเน้นจ้าเก้าหกศูนย์จ้าตัวเน้นสามตัวเนาะจ้า หกศูนย์ หกห้า เจ็ดหก เจ็ดสาม อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้า มักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้า สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะพี่พี่ เอฟ ซี จ้าบางวันอาจจะเข้ามากบางครั้งอาจจะเข้าน้อยเข้าบ้างหลุดบ้างจอยก็คำนวณไปตามสูตรเนาะจ้า ขอให้พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะจ้ากดคอมเมนต์คนละหนึ่งคนละสองคอมเมนต์เนาะจ้าเพื่อสีได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางต่อไปจ้าสำหรับคลิปนี้จบเพียงส่ำนี้เนาะจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า